วันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับมาจากห้องม.1/1นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตการลอยน้ำนะครับโดยมีอุปกรณ์ทั้งหมด3อย่างนะครับ คือกางเกงผ้าร่มนะครับขวดน้ำนะครับ แล้วก็ นะครับผมโอเคเรามาสาธิตดูกันเลยนะครับโอเคนะครับเราจะมาดูเรื่องการลอยตัวในน้ำนะครับ ด้วยขวดน้ำนะครับ อันดับที่1นะครับให้เราเอาขวดน้ำนะครับไปไว้ส่วนล่างนะครับผม มี3 step นะครับ step ที่1 2 3นะครับแล้วก็ให้กางแขนกว้างๆนะครับไม่ต้องขยับแขนและขานะครับผม จะลอยได้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตการลอยตัวในน้ำนะครับด้วยกางเกงผ้าร่มนะครับโอเคครับเริ่มอันดับที่1นะครับผมให้เอาถุงผ้าร่มไปไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับผม step ที่ 1 step ที่2นะครับให้กระโดดลงไปในน้ำเลยนะครับแล้วก็ให้ลงตรงๆนะครับแล้วก็สังเกตนะครับว่ากางเกงผ้าร่มนะครับจะมีลมเข้ามาแล้วเราก็เตะขาไปเรื่อยๆนะครับจะทำให้เราลอยตัวได้นะครับผม
กางเกงผ้าร่มก่อน
ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอการลอยตัวในน้ำนะครับด้วยถุงขนมนะครับผมโอเคครับอันดับที่1นะครับให้เรากอดถุงขนมเอาไว้นะครับและอันดับที่2นะครับก็ให้ลอยตัวไปในน้ำเลยนะครับ ตามนี้นะครับ เราก็สังเกตว่าเราจะสามารถลอยตัวไปได้เรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการนำเสนอนะครับด้วยการลอยตัวในน้ำแบบใช้ถุงพลาสติกนะครับอันดับที่1นะครับให้เราอ้าถุงกว้างๆนะครับและเอาถุงลงไปในน้ำนะครับสังเกตนะครับจะมีลมเข้าไปในถุงนะครับผมแล้วก็ให้ถีบขานะครับผมแล้วก็เตะขาไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะสังเกตนะครับว่าเราจะสามารถลอยตัวในน้ำได้นะครับผม